Let's go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้มีงานที่ลูกค้าจะต้องใส่ชุดไปงานเนาะจ้ะ ชุดก็เหมือนเดิมเนาะ อาการไม่ค่อยสู้ดี เพราะว่าถึงเวลาจะไปงานแล้ว หยิบชุดมาใส่แล้วมันยัดไม่เข้า ลูกค้าว่าแบบนี้เนาะจ้ะ ก็เลยบอกให้ทำเหมือนเดิมที่ทำไปแล้ว โอเคพอดีสวย เขาว่าอย่างนี้เนาะ ก็เลยได้มาจัดการให้เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็จะเคลียร์งาน พอหลังจากโควิดแล้วเนาะ ลูกค้าก็จะไปงานออกงานตามปกติได้แล้ว ก็เลยต้องงัดชุดออกมาใส่เนาะค่ะ ก็จะเก็บงานให้ลูกค้าก่อนเนาะ งานใหม่ๆก็มีค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงเนาะค่ะ ก็ขอเคลียร์งานพวกนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็จะทำการขยายนะคะ เอาระเบิดออกให้สุดๆเลย ลูกค้าว่าแบบนี้เนาะค่ะ ระเบิดให้สุดๆไปเลยว่า ก็เลยต้องเอาออกทั้งชุดเนาะ อันนี้ก็มีความวุบวับวุบวับหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะค่ะ ก็จะขยายทั้งตัวเสื้อแล้วก็แขนออกเนาะค่ะ แขนก็เอาเฉพาะด้านบนนะคะ ตรงต้นแขน ตรงข้างล่างปลายแขนเขาโอเคอยู่เนาะ พอเราเย็บได้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วทั้งตัวเสื้อแล้วก็แขน เราก็ใช้อาวุธตัวเดิมเลาะออกเส้นเดิมเนาะค่ะ เอาเส้นเดิมออก ก็จะใช้เส้นใหม่เนาะ เส้นเดิมเราก็แคะออกไปก่อน พอแคะเสร็จแล้วเราก็มาประกบเข้าวงแขนเหมือนกัน เหมือนทุกตัวที่ทำมาก่อนเนาะ ถึงขั้นตอน ขั้นตอนนี้ก็จะเข้าวงแขน แบะตะเข็บทั้งปลายแขน เอ้ย ทั้งตัวแขนแล้วก็ตัวเสื้อนะคะ เข้าวงแขนเข้ารักแร้เนาะ เข้าไปตามเดิมตามที่เราแคะออกมาเนาะค่ะ แคะเพื่อให้เปิดตะเข็บเย็บได้เนาะ ถ้าเราไม่แคะตอนแรกเราก็เย็บไม่ได้ พอเราเย็บวงแขนเสร็จแล้ว เราก็จัดระเบียบให้สวยงามเนาะค่ะ แบะตะเข็บเหมือนเดิมเพื่อความเรียบร้อยเนาะ จะได้ไม่เถอะทะ ก็ประคองตรงตะเข็บให้ดีๆเนาะจ้ะข้างล่างข้างบนเนาะเผื่อบางทีตีนผีถีบไปเขาก็จะไปหนุนทำให้ เขาไม่ แบะไม่เรียบเหมือนที่เรากะไว้เนาะบางทีมัน อยู่ด้านล่างตีนผีถีบค่ะ ฟันจักก็จะถีบด้วยก็จะ ต้องใช้วิธีประคองไปด้วยเนาะ เสร็จจากการเย็บเข้าวงแขนแล้วเนาะเราก็มาโค้งทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ ได้สีอ่อน ผ้าสีอ่อนเราก็ใช้ด้ายสีอ่อนโค้งได้เลยเนาะจ้ะ นอกจากว่าสีจะตัดกันเยอะๆเราค่อยเปลี่ยนสีเนาะค่ะเป็นงานซ่อมแซมเราก็ไม่ต้อง อะไรมากเนาะก็เอาแค่สี เพี้ยนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร สีเหลืองอ่อนเดี๋ยวก็จะใช้ด้ายสีขาวไปเลยเนาะเพราะว่า มันก็พอไปกันได้อยู่เนาะค่ะจะได้ไม่เสียเวลา ค่ะก็ เสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นด้ายให้เรียบร้อยเนาะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนเนาะค่ะ กำหนดวันเวลาเราก็รีบเร่งเนาะค่ะ ทีนี้ก็มาสอยชาย เพราะว่าเราเปิดตะเข็บเย็บเหมือนกัน ขยายออก เสมอกันเนาะทั้งข้างล่างข้างบนก็ ข้างละ1 นิ้ว เท่ากันเนาะค่ะ รอบตัวก็จะเป็น2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งเนาะนะคะเพราะว่า1 นิ้วแก่ๆเนาะแต่ละข้าง เราก็สอยเช่นเดิมนะคะก็สานกันไปจากรอยสอยเดิมเนาะค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ผูกด้ายเนาะเราจะ ใช้วิธีสอยเกยกันไปเลยจากเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดเนาะจ้ะ ก็จะใช้วิธีนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ตัดด้ายให้เรียบร้อย ค่ะอันนี้ยายเทพทำแบบเร่งด่วนเนาะไม่ ได้ขีดไม่ได้อะไร นี่เราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าตอนรีดตะเข็บก็จะได้แบะข้างในจะได้อยู่ทรง บางทีบางครั้งเขาอาจจะดีดกลับไปเนาะอาจจะไม่แบะให้เราตรงพับข้างในเราก็กัดไว้ก่อนเนาะค่ะ ไปถึงขั้นตอนการรีดเราก็ทับแล้วก็ให้เขาอยู่ทรงก่อนแล้วเราก็ ค่อยปล่อย เข็มหมุดออกเนาะค่ะถอดออก เราก็จะ เริ่มรีดจากด้านในก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีตัวช่วยด้วยก้อนทองก้อนเหล็กหรือเราจะใช้ขวดน้ำขวดแก้วเนาะใส่น้ำก็ได้ค่ะจะได้มีน้ำหนักเนาะ มาทับตะเข็บเพื่อให้เขา เพื่อให้เขา เรียบเร็วยิ่งขึ้นเนาะจ้ะ ถ้าเราใช้เตารีดทับอย่างเดียวก็ เรียบอาจจะเรียบได้ประมาณนึงเนาะพอเรามีตัวช่วยก็เรียบดียิ่งขึ้น ก็เป็นเทคนิคที่ใช้ประจำเนาะมายาวนานแล้วค่ะก้อนทอง สมัยก่อนซื้อก้อนละไม่กี่บาทเดี๋ยวนี้ต้องมี100ขึ้นเนาะ100 200ก้อนเล็กนะคะ แต่ก้อนใหญ่นี่ ถามราคาแล้ววันก่อน350 บาทค่ะ ก็แพงขึ้นกว่าจาก สมัยก่อนเยอะเลยเนาะอันนี้ยายเทพซื้อนานปีแล้วค่ะใช้จนลืมค่ะ คุ้มค่ามากเลย ทุกอย่างก็จะเห็น ความ ตามอายุงานค่ะ <laughs> อุปกรณ์ทุกชิ้น ก็อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากเนาะ ใช้งานไปเรื่อยๆเขาก็จะ อาจจะ เป็นไปตามกาลเวลาเนาะ หมอนรีดเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะค่ะโต๊ะรีดก็ ใช้งานทุกวันก็จะ เย็นๆหน่อยเนาะ เราจะเปลี่ยนวันไหนก็ เอางานด่วนมาก็ ไม่มีช่องว่างให้เปลี่ยนเนาะค่ะก็เลยแบบทำไปเรื่อยๆทีนี้เราก็รีดตัวเสร็จแล้วเราก็มารีดแขนนะคะก็แบะตะเข็บให้เรียบร้อย ลูกค้าก็โทรมาถามแล้วว่าจะเสร็จทันไหม <coughs> ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่แวะมาชมให้ กำลังใจยายเทพเสมอมา งานยายเทพก็จะก๊อกๆแก๊กๆอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ ดูแลชุดให้ลูกค้า ถ้าหลวมไปก็เอามา เก็บเข้าส่วนใหญ่ น้อยมากค่ะที่จะเอาเก็บเข้าเนาะส่วนใหญ่มากจะเป็นขยายออก บางทีลูกค้าก็จะ เขาเรียกอะไรล่ะพอมีอายุก็จะมี น้ำหนักเพิ่มขึ้นหมอก็จะให้ลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็จะ ควบคุมแต่บางคนก็ยังโอเคอยู่ก็ไม่เป็นไร อุดมสมบูรณ์เช่นเดิม ก็ต้องมาให้ ขยายออกเนาะแต่ถ้า คนไหนที่เขาลดหุ่นเนาะเขาก็จะ ควบคุมอาหารตามแพทย์สั่งอย่างนี้ค่ะก็จะมาเอาเข้าเนาะค่ะ ก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ จะ ผอมลงหรืออ้วนขึ้นอวบขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะก็ ดูแลกันต่อไป ลูกค้ามีความสุขคนทำก็มีความสุขไปด้วยเนาะค่ะใส่สวยๆแล้วก็ชื่นใจ ก็จะประมาณนี้ รีดทั้งข้างนอกข้างในนะคะรีดข้างในเสร็จแล้วเราก็มาทับ ด้านนอกอีกทีหนึ่งเพื่อ รอยเดิมเขาจะได้คลายเนาะค่ะ อาจจะไม่หายไปทั้งหมดนะคะ แรกๆก็ยังคงมีรอยอยู่เพราะว่า <coughs> ตอนที่ทำตอนแรกก็รีดเอาแบบ เนียบๆเลยเนาะ ทีนี้พอ เรามาแก้ไขมันก็จะ ยังคงมีรอยเดิมแบบยัง ค้างๆอยู่แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็ไป ซักไปรีดไปเดี๋ยวมันก็หายไปเองเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ค่ะก็ดูความ เรียบร้อยให้ทั่วถึงเนาะทั้งซ้ายและขวาของตะเข็บเนาะค่ะ เสร็จจากนี้แล้วเราก็ค่อยมา รีดทั้งตัวเพื่อ ดูความเรียบสวยให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าเขา พอไปแล้วเขาก็จะใส่เลยค่ะ ขับรถมาจอดหน้าร้านแล้วก็หิ้ว ขึ้นรถไปเลย บางทีบางครั้งลูกค้าก็มาสวมที่ร้านค่ะเพราะว่าชั่วโมงเร่งด่วน เลิกงานแล้วก็จะไปงานต่ออย่างนี้ค่ะก็จะมาเปลี่ยนชุดที่ร้านเนาะก็ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ